สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องกาญจนา Channel มื้อนี้ขอสิพาหมู่เจ้ามา เบิ่งป่ามันอีก หาไร่อยู่ทางข้างล่าง ของเถียงนา มันหนาวอากาศมันหนาวก็บ่ค่อยแตก บ่ค่อยแตกตาพี่น้องเอ้ยปีนี้เฮ็ดยากคักยากแน่ ได้เอามันมา สามพร้อมขุดหลุมสามเอา เทิงหนาวเทิงลมเทิงดินมันแห้ง มันก็บ่อยากแตกตาแตกยอดปานนี้มันก็ ตาย สิมาสามจั่งใดล่ะเต็มพื้นที่อยู่พุ่นนะพุ่นนะ บ่แตกก็หลาย มันนาเด้เนี่ย เอามันนาจ้ามันนามาสามมันนา มื้อนี้อากาศกะ เย็นยามมื้อเช้า หนาวอยู่ยามมื้อแลงก็หนาวลม บ่แม่นหยังดอกมันลม แต่ว่ายามมื้อเว็นนี่แดดออก แดดทั้งแดดทั้งลม ลมก็แรง ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงลมอยู่ตอนนี้นี่ล่ะอยู่กลางทุ่งนาลมคักลมแน่ ลมอีหลี นี่มันลมแห้งลมแรง พุ่นน่ะป่ามัน จ้ะ โอ้ย ฝั่งทางนี้มันปลูกที่หลังหมู่มันบ่ค่อยอยากสิเกิดดีปานใดมันมา กับ จังหวะอากาศมันหนาวพร้อม มันก็เลยแตก บ่ค่อยแตกตาบ่ค่อยแตกยอด สิมา สามจั่งใดไหว
ที่สวนอันนี้มันแห้งมาก
มันแตกแล้วขึ้นมาแล้วไอ้ยอดมันเป็นเหี่ยวๆแห้งๆอ่ะ แต่ต้นมันแตกมันก็สิแตกงามสีอยู่เลย มันได้จั่งซี้สุดต้นมันก็ดีอยู่แล้วนี่ นี่มันแตกขึ้นมาจั่งซี้มันก็ ยอด มันก็เหี่ยวเหี่ยวแดด พุ่นน่ะ มันหลายเด้พี่น้องเต็มเลยน่ะ ปลูกแต่นั่นกลางเดือนธันวาพุ่น แตกบ่เสมอกันเลย ต้นแตกต้นบ่ต้นมียอดต้นบ่มียอด
อันนี้น่าจะไม่รอด
ดินมันแห้งพร้อมนะ ขุดลงไปดินมันซุ่มอยู่ป่ะ
ชุ่มอยู่ ไม่แตกเลย
พุ่นน่ะ ปลามันไป ไก่สิได้พอเดือนแล้ว มันยังบ่ทันได้แตกครบ100%อยู่
นี่ใส่สองนอน แตกเลย แตกน้อยแตกน้อย
มันเหี่ยว
เหี่ยวปลาย
มันคือว่าท่านได้มีหากกันนี่ แล้วมันแตกแต่ว่ามันทันได้ออกหาก
อู้หักเลย นี่หัก
เฮ็ดก็ยากยามขายก็บ่เป็นราคาได้พี่น้องมันนาก็ได้ ปุ๋ยก็แพง ปุ๋ยสอบหนึ่งก็สอบละพัน บัดยามขายเพิ่นว่า มันบ่เป็นราคาเพิ่นว่า มาเบิ่งงานนี่ งานนี่แตกดีอยู่งานนี่ นี่อีกหม่องหนึ่ง นี่อีกงานหนึ่งอึ๊บ งานนี้ก็แตกดีอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงกับ100%มันนา ฤดูกาลที่3สำหรับเรา จังใดก็ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องเอ้ย โดนเราบ่ได้อัพคลิปยาว สองงานงานนี้กับงานถึงพุ่น งานนี้เกิดดีแน่ แต่ว่าก็บ่ถึงกับ 100 เปอร์เซ็นต์ งานนี้ก็มีว่างหลาย เกิดอยู่ดอกประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์ นี่เริ่มแตกยอด แตกกิ่ง ใกล้สิได้ไถกลบแล้วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยอีก ไถกลบ ไถกลบใส่ปุ๋ยอีกแล้ว จั่งใดกะฝากพี่ฝากน้องติดตามแหน่เด้อ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อจ้า ช่องกาญจนา Channel กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ เพื่อมีคลิปอิหยังอันใดแปลกๆ ก็สิได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง หรือบ่นั้นกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนี่ล่ะจ้า แลก ก็สิลงคลิปแลกความรู้กับพี่กับน้องกันไป ถ้าผู้ใดมีความรู้ในด้านใด อาชีพทำไร่ทำนาของเฮานี่ล่ะจ้า อยู่บ้านนอกธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนจั่งใดก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้คำแนะนำเข้ามาได้เด้อจ้า เพราะว่าหลังจากนี้ไปเฮาก็สิได้กลับมาอยู่บ้านแบบยาวๆ จ้า กลับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือเก่านี่ล่ะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งแยงให้เด้อ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ